SUV ที่อเนกประสงค์ทั้งในเรื่องของการใช้งานและพลังงานที่คุ้มค่าที่สุดต้องคันนี้ค่ะ แต่ทุกคนดูข้างหลังดิ มี panoramic sunroof โห สตาร์ทรถมาแล้วคือแบบเย็นอะเปิดมาเจอกับเครื่องเสียง Bose รอบคันอเนกประสงค์ครบคันขนาดนี้ใครที่มาจากคลิปนี้เดี๋ยวให้เลย SUV ที่อเนกประสงค์ทั้งในเรื่องของการใช้งานและพลังงานที่คุ้มค่าที่สุดต้องคันนี้ค่ะ MG HS PHEV ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าระบบ Plug-in Hybrid หมายความว่าทุกคนจะสามารถขับรถได้ถึง 2 ระบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันล้วนแบบไฮบริดหรือเสียบปลั๊กชาร์จแบบไฟฟ้าล้วน 100% ก็ได้สำหรับคันนี้นะคะคือ MG HS PHEV ตัวนี้เป็น ไมล์ 22 ค่ะ เป็นปีพศ 2022 เพราะฉะนั้นจะได้กระจังหน้าแบบใหม่แบบนี้นะคะ ไฟที่เป็น daytime ก็จะวิ่งเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ เป็นตัวที่บอกว่าเจ้าคันนี้นะคะเป็นตัว Plug-in Hybrid และที่สำคัญตัวนี้นะคะ ได้เป็นตัว X หรือว่าตัวท็อปสุด ออกห้างไม่ต้องถามค่ะ ได้จ่ายแน่นอนประมาณ1,200,000 กว่าบาทถึง1,300,000 บาทนะคะอเนกประสงค์มีให้ครบค่ะ กล้อง 360 Adaptive Cruise Control ประตูหลังไฟฟ้ามีให้แล้วแบบนี้ค่ะ และที่สำคัญเจ้าคันนี้นะคะ พอเป็น SUV เนี่ยมันก็จะต้องได้ความอเนกประสงค์ด้วยใช่ป่ะสิ่งที่รู้สึกว่าให้มาแล้วคุ้มค่ามากๆเลยก็คือในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยในห้องผู้โดยสารค่ะคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้นั่งได้แบบ 5 คนค่ะ แต่ทุกคนดูข้างหลังดินี่ขนาดไม่ได้พับเบาะมันยังกว้างได้ขนาดนี้แต่เดี๋ยวให้ดูอะไรนี่เวลาเราพับเบาะด้านหลังนะคะเรายังสามารถที่จะขนของขนสัมภาระได้อีกเยอะมากๆค่ะแล้วทุกคนดูนี่นะ เดี๋ยวจะให้ดูพับเรียบได้แบบ 60-40 พร้อมกับระบบล็อกด้วย มี panoramic sunroof สามารถจอดนอนได้ด้วยระบบไฟฟ้า 100% ในตอนกลางคืนค่ะ ทุกคนบอกเลยค่ะได้คันนี้ไปฉ่ำแน่นอนค่ะ เอาละค่ะและยิ่งไปกว่านั้นคันนี้นะคะยังเพิ่มความสุนทรีให้กับผู้ขับขี่ด้วยเครื่องเสียงที่เรียกได้ว่ามาตรฐานสากลก็คือเครื่องเสียง Bose ซึ่งทุกคนจะพบได้ในรถที่เป็นรถยุโรปหรือไม่ก็พวก Mazda ที่เป็นตัวท็อปนะคะทุกคนค่ะในปี 2020 หรือว่าใน CX-5 เนี่ยมันก็จะได้เป็นเครื่องเสียง Bose ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงมากๆในเครื่องเสียงรถยนต์เพราะฉะนั้นแน่นอนถูกใส่ใน MG HS PHEV คันนี้ และเดี๋ยวโบจะพาทุกคนไปดูค่ะว่าราคาจ่ายวันนี้คุณจ่ายแค่เลข 7 นะคะ คุณจ่ายแค่เลข 7 นะ กับงบผ่อนหมื่นกว่าบาท คุณจะได้อะไรสำหรับความปลอดภัยในรถยนต์บ้าง มีความอเนกประสงค์แล้ว แล้วก็มาพร้อมกับความปลอดภัย เดี๋ยวพาไปดูข้างในรถยนต์กันนะคะ ว่าความปลอดภัยที่คันนี้ให้มามีอะไรบ้าง ไปดูเลยค่ะ โห สตาร์ทรถมาแล้วคือแบบเย็นอะข้างนอกก็ร้อนเข้ามาข้างในคือแบบ แค่เปิดแอร์ก็เย็นแล้ว ทุกคนรู้ไหมคะว่าเวลาเราสตาร์ทรถด้วยระบบไฟฟ้าหรือว่าระบบ EV 100% ที่มันไม่มีเครื่องยนต์เนี่ย มันจะทำให้ระบบแอร์ที่ในรถมีให้เนี่ยมันเย็นไวมากยิ่งขึ้นแล้วมันก็คือจะเย็นเจี๊ยบเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ และที่สำคัญทุกคนดูดิคือข้างในออกแบบมาแบบฉันอึ้งนะเอาจริง เปิดมาเจอกับเครื่องเสียง Bose รอบคันบอกแล้วอันนี้เป็นตัวท็อปที่เป็นตัว X นะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 46,812 กิโลเมตรนะคะทุกคนรถปี 2022 แท้นะ 22 แท้เลยนะคะ เพราะว่าโฉมนี้ไมล์นี้จะได้แค่ปี 22 แท้เท่านั้นนะคะ ปี 21 ไม่มีแน่นอนเนาะ แล้วก็ข้างในมีอะไรให้บ้างสำหรับออปชันที่น่าใช้คันนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่บริเวณพวงมาลัยก่อนเลยที่เราเจอก็คือมี Paddle Shift ให้ มีโหมดสปอร์ตให้กับเครื่องยนต์ 1,500 cc Turbo ถือว่าให้มาดีมากๆ และยิ่งเวลาที่เราขับในระบบไฟฟ้าทุกคนมันจะยิ่งเหมือนไม่มีรอบมันก็จะยิ่งเพิ่มกำลังแรงให้ยิ่งขึ้นและแรงมาคือเยอะมากๆสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะมี Adaptive Cruise Control ค่ะ มีเตือนออกนอกเลน มีปัดกลับเข้าเลน มีทำให้รถอยู่ในเลน แล้วก็บริเวณหน้าจอกลางตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะมาพร้อมกับกล้อง 360 องศา มันจะสามารถแสดงได้จากการที่เรา touch screen ที่หน้าจอ หรือแค่เราเปิดไฟเลี้ยวขณะขับขี่มันก็แสดงทิศทางแล้ว หรือเราจะเข้ากล้องถอยก็ได้ มันก็จะแสดง ทัศนวิสัยให้เหมือนกัน คุณเลือกก่อนเลยคุณจะดูตรงไหน จะเข้าอ้าวโห บอกเลยนะว่าคันนี้ถ้าคุณผู้หญิงขับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคันมันใหญ่ไปไหมแต่ฉันก็อยากได้ นี่ระบบมันมีให้ขนาดนี้แล้วค่ะ แล้วก็จะถูกต้อนรับผู้โดยสารด้วย ambient light รอบคันให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องคันนี้ และที่สำคัญก็มีโทรศัพท์รถด้วย ตัวนี้มี iSmart สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเจ้าของรถได้เลยเนาะ และบริเวณด้านนี้ค่ะ ก็มาพร้อมกับช่องเสียบ USB แล้วก็ช่องเสียบตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto รองรับทั้งสองอย่าง แต่ต้องใช้สายเสียบนะคะ และสำหรับบริเวณเกียร์เหมือน BM อะเหมือน BM เลยนะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟฉุกเฉินค่ะ โหมดการขับขี่ โหมด Eco โหมด Normal หรือโหมด Sport แล้วแต่คนชอบ ถ้าคุณจะวิ่งโดย EV ล้วน 100%คุณสามารถกดตรงนี้ก็ได้ มันก็จะขึ้นเป็น EV 100%แต่ปกติแล้วรถตัวนี้เวลาคุณสตาร์ทรถมาเนี่ย มันก็จะเป็น EV 100%อยู่แล้วนะคะทุกคน แล้วก็เวลาเราจะใช้ขับขี่เราสามารถกด EV ก่อนได้ เมื่อ EV หมดนะคะ เราก็สามารถใช้ระบบเครื่องยนต์หรือว่าไฮบริดได้เช่นเดียวกันเนาะ ตัวนี้ค่ะเป็นตัวช่วยลงทางลาดชัน เพราะฉะนั้นเหมือนที่โบแจ้ง ตัวนี้เนี่ยประตูหลังไฟฟ้าเบาะหลังพับเรียบได้ 60-40 มีระบบไฟฟ้า 60 กิโลเมตร สามารถจอดนอนตอนคืนได้ panoramic sunroof ให้แบบนี้ รับประกันเลยว่าแคมปิ้งสบายใจ แล้วขึ้นเขาลงเขามีระบบช่วยลงทางลาดชัน ไม่ต้องใช้เกียร์ L นะคะ ก็ไม่ต้องใช้เกียร์ B แล้วนะคะ ไม่ต้องใช้เกียร์ต่ำใช้อันนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็auto brake hold ค่ะ กล้อง 360 องศา และประตูหลังไฟฟ้า อเนกประสงค์ครบครันขนาดนี้ บอกเลยนะคะว่าใครที่ได้เป็นเจ้าของคันนี้นะ ได้จ่ายในราคานี้นะทุกคน ก็ไม่รู้จะเอาอันไหนมาเปรียบเทียบได้แล้วอ่ะกับ SUV ที่ออปชั่นแม่งขนาดเนี้ย แล้วก็ปีใหม่ปี 2022 ค่ะทุกคนค่ะ warranty แบตเหลือ warranty ศูนย์เหลือ คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้ว เอาละค่ะสำหรับใครที่สนใจคันนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูโปรโมชั่นกันว่า คันนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรให้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ และใครที่สนใจคันนี้นะ โปรโมชั่นหน้าร้านเดินมาหน้าร้านอยู่ที่ 747,000 บาท แต่ใครที่มาจากคลิปนี้เดี๋ยวให้เลย 699,000 บาท พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%และยังไม่รวมส่วนลดอื่นอีกมากมายเลยนะ ใครสนใจคันนี้ท็อปขนาดนี้พร้อมใช้ขนาดนี้คุ้มขนาดนี้ก็ต้องซื้อแล้วปะ
The girl them skill arty. Thunderball, some give it up, some give it up, some give it up to our girls. 5 million and 40 naughty shorty. Baby girl, all my girls, all my girls. Thunderball say, well, I'm on the way, the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn.